เรียกว่าหล่อลากระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไบร์ทวชิรวิชญ์ครับที่ล่าสุดนั้นบินลัดฟ้าไปร่วมงานอีเวนต์ของ Calvin Klein เพื่อเฉลิมฉลองคอลเลกชัน Fall สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนแห่งแฟชั่นและก็เสียงดนตรีที่จัดขึ้นณ Warehouse TERRADA ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ เรียกว่าปังไม่หยุดนะฮะสำหรับไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารีหนุ่มสุดฮอตฮะที่ล่าสุดนั้นมีงานต่อเนื่องให้โกอินเตอร์อีกแล้วครับด้วยการบินลัดฟ้าร่วมเดินทางไปงานอีเวนต์ของแบรนด์ดังอย่าง Calvin Klein ครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในคอลเลกชัน Fall สองพันยี่สิบสาม ในค่ำคืนแห่งแฟชั่นและก็เสียงดนตรีฮะที่จัดขึ้นณ Warehouse TERRADA ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองครับโดยหนุ่มไบรท์นั้นนะฮะมาในลุค All Black ซึ่งเป็นลุคสุดคูลจากแบรนด์คอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสาม งานนี้ฮะความหล่อของไบรท์นั้นนะครับได้รับความสนใจและก็การตอบรับที่ดีจากสื่อมวลชน รวมถึงช่างภาพทั่วเอเชียครับที่จับภาพหนุ่มคนนี้อย่างล้นหลามในทุกๆอิริยาบถเรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตเนื้อหอมในค่ำคืนที่สุดแสนจะพิเศษจริงๆครับ นอกจากนี้นะครับยังมีแบรนด์ ambassador มาร่วมงานพร้อมเซเลบริตี้ชื่อดังทั่วเอเชียฮะไม่ว่าจะเป็นจองกุกสมาชิกวง บี ที เอส ไมก้ายามาโมโตะ ฮิโตมิฮอนด้า มายูโยโกตะ เป็นต้นครับ และแน่นอนครับว่างานนี้นั้นแฟนๆ ร่วมกันติดแฮชแท็กแชร์ความฮอตของหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของเมืองไทยขึ้นอันดับหนึ่งด้วยแฮชแท็กที่ว่า แฮชแท็ก CalvinKleinxBright นั่นเองฮะเรียกว่านั่งแท่น ซี อี โอ แล้วก็นั่งแท่น Ambassador และก็เซเลบริตี้ระดับโลกชื่อดังอีกหนึ่งคนสำหรับหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ